นี้จะมาสอนการถักกระเป๋าลักษณะนี้จะเป็นใบเล็กๆใส่กระเป๋าสตางค์ได้ใส่มือถือได้เป็นใบไม่ใหญ่มากนะคะ ก็วิธีการถักเริ่มต้นเราจะถักโซ่แปด นะคะถักคอทอแปดแล้วก็ไปกลับ ทั้งหมดจำนวนสามสิบสองแถวนะคะแล้วเสร็จแล้วเราก็จะถักวนโดยรอบนะคะแปดสิบสี่โซ่ถักขึ้นไปอย่างนี้สองแถวนะคะแล้วเราถึงจะถักลายใบไม้ นะคะ แล้วก็ถักตามด้วยโซ่ ตัวตัวคอทออีกห้าแถวแล้วก็สลับสีคอทอสองแล้วก็เป็นลายนะคะใบไม้อีกแล้วก็ตรงนี้ คอทอสองแถวคอทออีกห้าทีนี้วิธีการถักลายใบไม้มันก็จะมีการถักลายแบบนี้ก่อนแล้วก็ตามด้วยแบบนี้นะคะก็คือจะเป็นลายเหมือนเม็ดข้าวโพด เอียงทางซ้ายทีเอียงทางขวาที ทีนี้ในการถัก นะแถวแรกเราก็ คือตรงนี้เนี่ยเราจะไม่สอนวิธีการถักนี้เนาะเพราะว่าคิดว่าคงถักกันได้แล้ว ก็พันหัวเข็มนะคะเว้นหนึ่งหลักนะคะ ถัก นะคะคอทอเอ่อพอหนึ่งคอหนึ่งครั้งพอหนึ่งคอสองครั้ง แล้วก็พันหัวเข็มนะคะ ถักเม็ดข้าวโพดหรือว่าเป็นพอหนึ่งคอนะคะ สองครั้ง แล้วก็รวบห่วงพร้อมกันนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้เว้นหนึ่งหลักนะคะถักพอหนึ่งคอหนึ่งครั้ง พอหนึ่งคออีกหนึ่งครั้งนะคะ ก็พันหัวเข็มนะคะ ถักเม็ดข้าวโพดนะคะอย่างพันหัวเข็มสองครั้ง นะ แล้วก็รวบห่วงพร้อมกัน เหมือนเดิมนะคะเว้นหนึ่งถัก แบบนี้นะคะ แล้วก็ถักเม็ดข้าวโพด รวบห่วงพร้อมกัน แล้วก็ไปเชื่อมกับโซ่แรก เรียบร้อยแล้วทีนี้ นี้การถัก ตัวใบไม้ที่มีเป็นเม็ดข้าวโพดเอียงขวานะคะ ทีนี้ถ้าเราถักไปธรรมดาเนี่ยก็คือหนึ่ง สองอย่างเงี้ยมันจะล้นนะคะเพราะว่าเราต้องการให้ลายเนี่ยมันอยู่กึ่งกลางของลายด้านล่างเพราะฉะนั้นที่เราต้องทำก็คือ นะคะถัก เราหอย้อนหลังไปหนึ่งหลักนะคะ แล้วก็โซ่สาม นะคะ แล้วเราก็ถักเม็ดข้าวโพดนะคะ พันหัวเข็มลงช่องกลางตะกี้มันมีลายนี้หนึ่งสองสามลงช่องกลางก็คือลงช่องที่สองนะคะ หนึ่งครั้ง สองครั้ง รวบห่วงพร้อมกัน แล้วเราก็ถักนะคะ ตัวคอทอเอ้ยตัวพอหนึ่งคอนะคะ อย่างนี้เข้าแบบนี้นะคะ หนึ่งครั้ง แล้วก็อีกหนึ่งครั้งนะคะคือเข้าด้านหลังตอนถักถักด้านหน้าปกตินะคะ แบบนี้ค่ะ ลองดูอีกครั้งเนาะก็คือเราจะเว้นนะคะหนึ่ง สองไปถักเม็ดข้าวโพดนะคะ พอหนึ่งคอสองครั้ง รวบห่วงพร้อมกัน ค่ะ ถักนะคะเข้าด้านหลังแต่ถักด้านหน้าปกติ แบบนี้ ค่ะแบบนี้ ค่ะก็จะได้ลายอย่างนี้นะคะ ลองดูอีกครั้งหนึ่งนะคะพันหัวเข็ม หนึ่งสองเว้นนะคะ หนึ่ง พันหัวเข็มสองครั้ง รวบพร้อมกันนะคะ แล้วก็ถัก เรียบร้อยค่ะก็จะเป็นอย่างนี้นะคะถักไปเรื่อยๆจนจบแถวหลังจากจบแถวแล้วเราก็จะต่อด้วยตัวคอทอไปอีกห้าแถวก็คือจะเสร็จกระเป๋าใบนี้แล้วนะคะ ก็เอาไว้ใส่หูได้ใส่ซับในได้ตามต้องการเลยค่ะ